เอ้า อ้าย คือได้ยินข่าวว่าถืกเลขก็ว่า
ถืกลอตเตอรี่
เอ้า ปะ ปะ สิพาไปขึ้นเงิน
ขึ้นบ่ได้
เอ้า เป็นหยังคือสิขึ้นบ่ได้ ปะ ข่อยสิพาไปขึ้นเงิน เจ้าถืกจักบาทเดี๋ยวนี้
โอ้ กูไปบนไว้น่ะ มันขึ้นบ่ได้นี่
เอ้า เจ้าบนอีหยังไว้เดี๋ยวนี้
บนปลา
บนปลา เออ เออ พอดีเลย พอไปซื้อปลา เดี๋ยวพาไปซื้อ นี่น้ำอยู่นี่ เอามาปล่อย
ซื้อบ่ได้
เอ้า ปะ ข่อยสิพาไปซื้อเร็ว
ๆ ไปซื้อจั่งใด กูถืกเลข 4,000 กูบนปลาวาฬได้สามโตพุ้นน่ะ
ว้าย
จักสิไปเฮ็ดจั่งใด
โอ้ย จั่งซั้นเจ้าก็ไปหาคุยกับเจ้าที่เอาโลด ไป ไป กูละงึด บนอีหยัง บนบ่คือ
งึดหลาย บนปลาวาฬสามตัว กูถืกเลข 4,000 ปวดหัว